เก้าสิบ บาท ตู้เย็น เจ็ดจุดสาม คิวจาก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลจาก สามพันสองร้อยเก้าสิบ ขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องซักผ้าซัมซุงขนาด สิบสี่ กิโลจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอร์มิตซูบิชิ เก้าพัน บี ที ยู จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น เพราะมีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมาย ลดราคาถูกสุดๆ ส่งท้ายปลายปี และพิเศษสุดในวันที่ สอง และ สาม ธันวาคม พบกับช่วงสินค้านาทีทอง กับสินค้าลดราคาถูกสุดๆ เป็นประวัติการณ์ อย่าลืมร่วมฉลอง สามสิบหก ปีทองกับชัยเจริญโทรทัศน์ ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ห้า ธันวาคมศกนี้ ที่ชัยเจริญโทรทัศน์ อยู่ติดสี่แยกธานีตัดพรหมบุรี อำเภอเมืองบุรีรัมย์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง สอง เก้า สาม สาม ชัยเจริญโทรทัศน์ถูกที่สุด ใหญ่ที่สุด ฉลอง สามสิบหก ปีทอง ชัยเจริญโทรทัศน์ พบมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย ลดราคาสุดอลังการ อาทิ แอล อี ดี ที วี สามสิบสอง นิ้ว จาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทตู้เย็นไฮเออร์
เดินถ่ายเอาวะนะกู
ห้าจุดสอง คิวจาก ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตู้เย็น เจ็ดจุดสามคิว
ไอ้ผีเขาก็ไปถ่ายเขาทางหลังเจ้าบ่ตะนุ่น
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเหลือเพียง
ที่เขาตกใจเห็นไหม
อะไร
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลจาก สามพันสองร้อยเก้าสิบ ขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องซักผ้าซัมซุงขนาด สิบสี่ กิโลจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอร์มิตซูบิชิ เก้าพัน บี ที ยู จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น เพราะมีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายลดราคาถูกสุดๆส่งท้ายปลายปี
ไอเสียงนี่มันเป็นไรไหม ถ้าเสียงแบบนี้มันเป็นไรไหม
พวกไอ้กินไม่
ไม่เป็นไร
และพิเศษสุดในวันที่
หรอก ถ้ากัน
สอง และ สามธันวาคมพบกับช่วงสินค้านาทีทอง
กินของในร้าน
กับสินค้าลดราคาถูกสุดๆเป็นประวัติการณ์
กินอีกแล้วอ่ะกินอีกแล้วอ่ะ นี่เบียร์
อย่าลืมร่วมฉลอง สามสิบหก ปีทองกับชัยเจริญโทรทัศน์ ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ห้าธันวาคมศกนี้ที่ชัยเจริญโทรทัศน์
แต่กินกันก่อนขายกิน
อยู่ติดสี่แยกธานีตัดพรหมบุรี
ขายกิน
อำเภอเมืองบุรีรัมย์ โทร ศูนย์สี่
บ่ได้มันบ่มีไปนั่งที่ดี
หกหนึ่งสองเก้าสามสาม ชัยเจริญโทรทัศน์ถูกที่สุด ใหญ่ที่สุด
เออใส่ลูกว่าเบิ่งน้ำ
ฉลอง สามสิบหก ปีทอง ชัยเจริญโทรทัศน์ พบมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดราคาครั้งยิ่งใหญ่
ใส่จริงๆไหมใส่บ่ได้เลย โอ้
ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
มันใส่ได้บ่พวกเจ้าใส่ได้บ่
ได
ขนาดเบอร์อิน
หกพบกับสินค้า
้
นี่เบอร์ตัวเบอร์อินบ่
เครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย ลดราคาสุดอลังการ
ของเขาเขาเขาหน่อยก็มูตัว
อาทิ แอล อี ดี ที วีสามสิบสองนิ้วจาก
เขาบ่เคยมั่นใจ
บ่แต่แต่มักใส่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เบอร์ L เลย มันเป็นหลุมหลามเลย
ตู้เย็นไฮเออร์ ห้าขีดสองขีดจากห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
มันใส่ปุ๊บเห็นแล้วห้อยอย่างมันฟิตไปกับกับโตมัน
เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทตู้เย็น
เบอร์ L เลย
เจ็ดจุดสาม ขีดจาก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลจาก สามพันสองร้อยเก้าสิบ ขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องซักผ้าซัมซุงขนาด สิบสี่ กิโลจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอร์มิตซูบิชิ เก้าพัน บี ที ยู จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น ชมสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมาย ลดราคาถูกสุดๆ ส่งท้ายปลายปี และพิเศษสุดในวันที่ สอง และ สาม ธันวาคม